ตอนนี้ยังครับผมแต่ว่าก็มีเล็งๆไว้แหละแต่ว่ายังไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันมากเท่าไหร่ ครับผม
แฟนเล็งๆไว้แสดงเราก็ต้องมีคิดไว้ในหัวแล้วสิว่าอยากจะทำอะไร
มีเพราะว่าจริงๆอย่างที่ทุกคนทราบคืออาชีพในวงการบันเทิงมันอาจจะไม่ได้แบบยั่งยืนยาวนานมากเท่าไหร่เราก็อาจจะต้องมีแผนสำรองมีธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับตัวเราอย่างเงี้ยเอาไว้สำรองไว้ด้วย
ตอนนี้กับทำมองอะไรที่เป็นสำรองไว้บ้าง
ก็ ยังไม่บอกได้ไหมครับ
เออ ยังไม่บอก
<laughs> ครับผม
คือไม่บอก
เดี๋ยวรอให้มันเป็นชิ้นเป็นอันก่อนละกันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ๋อแสดงว่าเริ่มลงมือแล้วแน่เลย
ยังครับ <laughs> คิดไว้ว่าจริงๆช่วงนี้เราก็ค่อนข้างยุ่ง ยุ่งมากๆแค่เวลาบินแค่เวลาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ไม่ค่อยเวลาให้ตัวเองเวลาให้น้องแมวเวลาให้ครอบครัวอะไรพวกนี้เรายังแทบจะไม่ค่อยมีแล้วครับช่วงนี้
อะไรที่ทำให้กลัฟรู้สึกว่ากลัฟต้องมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันที่นอกจากกลัฟบอกว่างานมันไม่แน่นอนเนาะ
อืมครับ
วงการบันเทิง มีเหตุผลอะไรนอกจากนั้นไหมที่ กลัฟเริ่มเห็นเพื่อนๆในวงการหรือว่า
อืม ก็ด้วยมั้งครับผมเราอาจจะเห็นว่าในปัจจุบันแบบ มีอะไรทำได้ก็ต้องทำอ่ะ คือเหมือนกับว่าเราก็ต้อง active ตัวเองตลอดเวลาเพราะว่าเห็นแบบหลายๆพี่ๆหลายๆคนเขาก็แบบ active ทำธุรกิจทำอะไรกันแล้วก็อยากจะมีอะไรสักอย่างที่เป็นของตัวเองบ้าง
หรือว่าเราจะรอไปเปิดตัวทีเดียวตอนมหกรรมเจนนี่เลยเพราะว่าตอนนี้เขากำลังแบบว่า ไปกันเยอะมากเลยนะดารา
อ่าครับ <laughs>
เราได้ดูไหมเราได้ติดตาม
ก็เห็นบ้างเห็นบ้างครับผมเห็นบ้างในโซเชียลครับ
สนใจไหม
อ่า ก็ยังแล้วกันครับ
ให้เป็นไรอย่าง
ใช่ว่าอย่างที่ผมบอกผมก็แบบเวลาให้ตัวเองเวลาครอบครัวยังไม่ค่อยมีเลยครับช่วงนี้
เออ แล้วถ้าเขาเชิญชวนล่ะเรามีโอกาสไปไหม
ก็ติดต่อทางผู้จัดการได้เลยครับ
เออ